จัดไปเลยครับวันนี้ได้สกูตเตอร์มาใหม่ครับลองขับม่วนๆสักกำแล้วครับ
ก่อนจะดูคลิปกดติดตามกดกระดิ่ง กดไลค์กดแชร์ให้กับช่างหนุ่ยพาเฮ็ดด้วยนะครับ
ไม่ครับของใหม่ครับพี่น้องครับลองดูครับ สั่งมาจากในเน็ตครับ สวัสดีครับ พบกับช่างหนุ่ยพาเฮ็ดครับ นี่พาพี่น้องมาขี่สกูตเตอร์ครับกันน้อยนะครับพี่น้อง สุดยอด ครับ เอาบนผลยาพอดีครับ โอ้ผมโป่ง นี่นะครับเนาะ ยาครับ ยานะ ครับมือเดียวครับพี่น้องอ๋อเสื้อ ท้าทายมาก ลองสกูตเตอร์ไหมครับวันนี้ สั่งในเน็ตมาครับ มาไม่เอานะครับเนาะ โอ้ครับเข้ากำลังเขียวนะครับ ยอดเลย ขี่มือเดียว น่ากลัวน้อยๆ <laughs> สั่นด้วยได้ โค้งครับโค้งกลับได้โอ้นี่โรงเรียนครับโรงเรียนพญาล้อครับ คนดังครับคนดัง ตอนนี้ก็ ความเร็วก็ได้ที่ครับถือว่าโอเคอยู่ครับ ขี่สกูตเตอร์แอลครับพี่น้องโอ้ สุดยอดเลยครับ เรียนพญาลอวิทยาคม คนเหลียวพอซ่องวะครับตอนนี้ ครับ อันนี้ครับ พ่นยาพอดีครับพี่น้อง พ่นยาเข้า ยอดเลยครับ ความเร็วประมาณนี้ครับพี่น้องโอ้ DL มาแรงนะครับสกูตเตอร์คันเล็กนี่ RVL ครับ หน้าบ้านผมอยู่นี่พอดีครับพี่น้อง ถือว่าผ่านนะครับประหยัดน้ำมันได้ครับบ่ได้ใจน้ำมันครับผม วันนี้เขาก็ พามา กินข้าวครับ พามากินข้าวอาหารตามสั่งนะครับเนาะ บ้านของแม่ครับ เมนูเด็ดของเรา แป้งครับ ราคา สบายสบายกระเป๋าครับนี่ ครับเชฟของเรา เชฟ ของเรากำลังทำ ผัดพริกแกงเนาะ โอ้โห พริกแกงอะไรอะไรครับ บ้านน้องแมดครับร้านน้องแมด ที่ตลาด แรง <laughs> สำหรับคลิปนี้นะครับก็เป็นคลิปสั้นๆครับ อาหารเป็นกันน่ากินนะครับ30 บาทนะครับ ที่บ้านของแมดครับผม
กะเพราไก่มี
สำหรับคลิปนี้ขอบคุณที่ติดตามรับชมครับ ขอบคุณทุกคนที่กดไลค์กดแชร์ครับสำหรับคลิปนี้ครับเนาะ คลิปสั้นๆครับสวัสดีครับ
มีพัน